เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้เจอ เอฟ ซี มาจากพิจิตรมาหาหลวงปู่เยอะเลย เยอะเลยคน เยอะเลย
เขาล่ามมันนี้มันมันแง้มแง้ม มันน่าจะแง้มแหละ
น้ำมันนะรู้กันนะ บางบ่อเนาะชลบุรี
ชลบุรีโอ้มี
มากันหลายมาหลายพิษณุโลก
หลายสาย
อ่ามาสมทบมารวมกัน
อ๋อเดินเดินไปที่ไหนบ้างครับเนี่ย
อ่าที่วัดไทยพัฒนา
ครับ
แล้วก็ไปที่กระท่อมที่หลวงปู่ละสังขาร
ไปแล้ว
ไปมาแล้วกระท่อมอรุณ
อืม
แล้วก็มาตรงนี้
ครับพอดีเลยว่าจะ
ค่ะ
เมื่อเช้านี้ก็พานอยู่ยังไม่ได้ไป กระท่อม
เขายังไม่ได้ทำ
ครับ
อ่าไปปีนี้เอาเห็นเขา
เสร็จแล้ว
อาหารเสร็จแล้ว
แต่ตอนนี้มากี่รอบที่นี่ครับผม ที่
ที่นี่มานี่รอบที่สองแล้วค่ะ
มารอบแรกทำมีศาลาตัวนี้หรือยัง
ศาลาตรง
ศาลาครอบกระท่อมหลวงปู่
ตรงเนี้ยนะ
ครับ
อ่า วันนั้นเรามา มีแล้วมั้งปีที่แล้วนี่เอง
ปีที่แล้วน่าจะมีแล้ว
ปีที่แล้วน่าจะมีแล้วเพราะดูแล้วมันเป็นลักษณะเนี้ยที่หนูมา
อ๋อ
ใช่ใช่
อันนี้ทำที่หลังน่าจะปีสองปีนะทำ
ใช่ใช่ใช่หนูมาปีที่แล้วนี่เอง
ครับ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
เอฟ ซี นะครับก็มาเยอะนะครับเนี่ย มาหลายจังหวัดนะครับเดินทางมาไหว้หลวงปู่สวงที่กระท่อมสูง อ๋อทะเบียนไหนน้อยจะออกนะงวดนี้นี่ <laughs> ทะเบียนสวยๆทั้งนั้นเลย ทุกคนทุกคนทุกท่านนะครับก็ มาดูตัวเลขนะครับ เอฟ ซี ว่าจะได้ตัวไหนนะครับมาเยอะในวันนี้นะครับ กระท่อมสูงหลวงปู่สวงนะครับวันนี้มีคนมาพอดีเลยนะครับ
ทุบแล้วว่าไปบ้านแม่มั่งบ้านเตี่ยมั่งบ้านเจ้าของมั่ง
ไปไม่ใช่ว่าเอาไปเก็บไว้แล้วมีประโยชน์
เออเอาไปตากแห้งแล้วก็ทุบ
เอาไปทุบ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 หวานตามไร่ตามนาหวานใส่ไอ้ถังทูบ แล้วแล้วไปทำอย่างนี้ แล้วบอกเขาว่าทำงานนี้
มหาลาโภ อะหังปูเชมิ สิทธิลาโภ นิรันตรัง พุทธังปฏิทิ ธัมมังปฏิทิ สังฆังปฏิทิ อริยะองค์สวง สัมปันโน อิติปิโส นะโมพุทธายะ อิสวาสุติ มหาบันดาล สัจจัง สัจทิทิเมสา ลูกลูกหลานหลานขอน้อมถวายข้าวหลาม ผลไม้ อันมีมะพร้าวอ่อน ไข่ต้ม ชมพู่ แคบหมู แคบหมู ข้าวเหนียว หอมหัวใหญ่ แล้วก็น้ำ แล้วก็น้ำดื่มที่บริสุทธิ์ ให้แด่หลวงปู่สวง หลวงปู่สวงโปรดเมตตา ทานพร ขึ้นพรรษา ให้อยู่ร่มเย็นเป็นได้ดวงตาเห็นธรรม เจริญทางโลกและทางธรรม
ซีมาครั้งสอง
เออตอนนี้ทั้งหมดแล้วแล้วลูกแล้วรักรู้แล้วปู่สวงด้วย เออแล้วปู่ปู่สวงอ่ะถือต้นกล้วยและกี่ต้นไม่รู้ เออแล้วลูกศิษย์อ่ะ รู้จักกัน รู้จัก ไม่แก่เลยนะ ไม่แก่เคยบวชอยู่กับหลวงปู่
หลานมาแล้วนะลูก
บวช
นี่โอ่งอ่ะ
จับเลย
หนูจับ
หลับตาจับเลย
จับจับเลยเอาไปช้อนที่จับอยู่
อ้าวชัวร์
จับให้จับให้ยายดูแม่ดูอ่ะ
จับมาสามลูกเลย
จับมาสามลูก
สามลูกเลยอ่ะ
จับมา
ทีเดียวเลยสามลูก
จับมาเอามาอ่ะดูเนี่ยนะดูนี่นะนะ
เลขอะไร
เอาให้ยายดูอ่ะ
ไม่เอาให้ลุง
หมุน
มาดูสองลูก
ดูลุงลุงดูนี่นะเห็นไหมน่ะ
เอาปัด
เดี๋ยวลุงถ่ายดูคลิปเลขอะไรจ๊ะ
เออ
เลขเก้า
เลขเก้าอ่ะเลขเก้า
เอามา
เอามาจับอ่ะค่อยจับอ่าให้ลุงให้ลุงดู
อีก
มา
อะไรก่อนอะไรขึ้นก่อนอีกข้างนั้นน่ะขึ้นก่อน
อะไรขึ้นก่อนสองมาก่อน
ข้างนั้นขึ้นก่อนอ่ะ
สอง
สอง
เก้าสองโอ้
อ้าวแล้วแล้ว
ออก
เก้าสองแปดเอา
แปด
เก้าสองแปด
โอเค
สองแปด
เก้าสองแปดน้องอะไรนั่นนี่
จบ น้องโมเดล
น้องโมเดลครับ
น้องโมเดลโมเดล
มาจากพิจิตร
มาจากพิจิตร
ครับ
โอ้มาไกลมากมาจากพิจิตร
จากพิจิตรลูกหลานหลวงปู่สวง
ลูกหลานหลวงปู่สวง
เก้าแล้วเก้าสองแปดใช่ไหม
หลวงปู่สวงก็ไปพิจิตรองค์หนึ่งที่ผ่านมากับพี่อะไรนะ
เลขเก้าสองแปดเลยเหรอ
พิจิตร
เลขสวยนะน่ะ ไปไง
เมื่อกี้มาเดียวเลยวะ
แล้วหนึ่ง
เดียวเก้าสองแปด
หนึ่งหนึ่งสี่
หนึ่งสี่
หนึ่งหนึ่งสี่
หนึ่งสี่กับเก้าสองแปด
เดียวเก้าสองแปดจะมานะ
ประเพณหนึ่งหนึ่งสี่ แล้วรองเท้ามาเดียว
ได้ได้จ้ะสาธุสาธุ
ต้มเอามาลาวเองสิมาขอเองสิ อ๋อใช่ใช่ มาขอหลวงปู่สวงเองเอาจะเอาอะไรโชค
นี่นี่ลาวแล้วให้ลาวแล้วให้ลุงด้วยลาวแล้วให้หลังเลย
ยกขา
ครับสุขคนนะครับก็ได้ละเก้าสองแปดกับ
ลาว
เดี๋ยวพี่บอย
หนึ่งหนึ่งสี่
ครับเจ๊สั่งเจ๊สั่งจ้าไล่ลุงมั้ง
เดี๋ยว
เอาไว้ให้ลุงวานด้วยนะเขา
กลับไปแล้วนะ ขอให้โชคดีนะหนูนะ
เป็นยา น้ำก็ได้นะนวาน ตรงเป็นเป็นเป็นยา
เราต้องขอปู่ทางการกันเลย
แล้ว
ตั้งใจเราเราทำเป็นทางการทำทำให้สร้างสิ่งดีๆนะนะเราจะสวดมนต์ถวายก็ได้พี่พี่โตจบนึงนะ
อ่าพี่โตแล้ว
พี่โตจบนึงนะถวายหลวงปู่เดี๋ยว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 นะเดี๋ยวเดี๋ยวเอาทองกัน
พร้อมๆกันเร็วลูกหลานเร็ว
เอาเอาให้เป็นทางการหน่อยเพราะว่าท่านมา
สวดมนต์ไง
อ่ากราบพระพร้อมกันนะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ
นี่ มันไม่มีมิตรอ่ะ
สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ
สาธุ มะยังพันเต
มยังพันเต
วิสุงวิสุง
วิสุงรักนาทายา เตวิสุงวิสุงวะ อทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิ
อาทิ มุสา
มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยะ
สุรามยมัชฌะปมาทานาเวระมณีสิกขา
พุทธัง
สารนังคัจฉามิธัมมังสารนังคัจฉามิสังฆังสารนังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสารนังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสารนังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสารนังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสารนังคัจฉาวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติสวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันทิฏฐิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะนะยิโกปัจจัตตังเวทิตัพโพวิญญูหิติสุตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคโลสาวกสังโฆอาหุนายโยอาหุนายโยทักขินายโยอัญชลีกรณิโย